นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ฮอนด้าซิตี้รุ่นที่ เจ็ด หรือ ซิตี้ซีดานรุ่นที่ ห้า ถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกในโลกที่ประเทศไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันสิบเก้า จากนั้นถูกส่งเข้าไปอวดโฉมสู่สายตาของสาธารณชนครั้งแรกในงานมอเตอร์เอ็กซ์โปในอีก สอง วันถัดมา กระนั้นกว่าที่ ฮอนด้า จะพร้อมส่งมอบรถยนต์คันแรกให้กับลูกค้า ต้องรอกันถึง สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันสิบเก้า หรือ สาม สัปดาห์ถัดมา ซิตี้ตัวใหม่มีมิติตัวถังภายนอกยาว สี่พันห้าร้อยห้าสิบสาม มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้า มิลลิเมตร ความกว้างช่วงล้อหน้า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร ความกว้างช่วงล้อหลัง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากพื้นถึงใต้ท้องรถ หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ความจุน้ำมัน สี่สิบ ลิตร น้ำหนักตัวรถเปล่าของรุ่น S กับรุ่น V อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ส่วนรุ่น เอส วี อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กิโลกรัม และรุ่น อาร์ เอส หนักสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลกรัม เมื่อเปรียบเทียบกับ City Generation ที่ สี่ รุ่นก่อน จะพบว่ารุ่นใหม่นี้มีความยาวเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยสิบสาม มิลลิเมตร กว้างขึ้น ห้าสิบสาม มิลลิเมตร แต่เตี้ยลง สี่ มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อสั้นลง สิบเอ็ด มิลลิเมตร ไฮไลท์สำคัญของการเปลี่ยนโฉมใหม่ให้กับ City ในครั้งนี้คือ การยกขุมพลัง แอล สิบห้า เบนซิน สี่ สูบ เอส โอ เอส ซี สิบหก วาล์ว หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี บล็อกเดิมทิ้งไป แล้วแทนด้วยขุมกำลังใหม่ ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นด้วยเทคโนโลยี ลดขนาดความจุกระบอกสูบ พร้อมกับนำมาช่วยเพิ่มกำลัง เครื่องยนต์รหัส พี หนึ่งศูนย์ เอ หก เบนซิน สาม สูบ ดี โอ เอส ซี สิบสอง วาล์ว เก้าร้อยแปดสิบแปด ซีซี กระบอกสูบคูณช่วงชัก เจ็ดสิบสามจุดศูนย์ คูณ เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ด มิลลิเมตร กำลังอัด สิบต่อหนึ่ง ฉีดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง เข้าห้องเผาไหม้ แบบ Direct Injection พร้อมระบบแปรผันวาล์วทั้งในแบบ Dual วี ที ซี และระบบวาล์วแปรผันระยะห่างยกวาล์ว วี ที ซี เฉพาะฝั่ง ไอ ดี พ่วงระบบอัดอากาศ พร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ขนาดเล็ก ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตร ที่ สองพัน ถึง สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที รองรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำเพียง เก้าสิบเก้ากรัมต่อกิโลเมตร ผ่านมาตรฐานไอเสีย ยูโร ห้า ส่งกำลังสู่ระบบขับเคลื่อนล้อหน้า โดยเกียร์อัตโนมัติ อัตราทดแปรผัน ซี วี ที ควบคู่กับการเปลี่ยนเกียร์ สามารถล็อกอัตราทดผู้เร่ได้ เจ็ด ตำแหน่ง พร้อมแป้นเกี่ยนเปียร์ด้านหลังพวงมาลัย โดยมีการปรับปรุงโครงสร้างสายพานโลหะ เพื่อลดแรงเสียดทานลง ระบบบังคับเลี้ยว เป็นพวงมาลัยแบบ Rack and Pinion พร้อม Power ผ่อนแรงแบบไฟฟ้า อี พี เอส อัตราทดเฟืองพวงมาลัย สิบสามจุดห้าห้า ต่อหนึ่ง หมุนจากขวาสุดไปถึงซ้าย สองจุดแปดหนึ่ง รอบ มีรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดที่ ห้า เมตร ระบบการสั่นสะเทือน ด้านหน้าเป็นแบบอิสระแม็กเฟอร์สันสตัดและเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังเป็นแบบคานบิด พร้อมช็อคอัพ แนวคิดสำคัญคือการลดแรงเสียดทานช่วงล่างด้านหน้าให้น้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ความสำคัญกับตัว Stroke Roasting Rate โดยมีการปรับเซตให้เน้นความนุ่มนวลในการขับขี่ รวมทั้งเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวถังบริเวณที่เกี่ยวกับจุดยึดของช่วงล่างน้ำหนักรถกับความแข็งไม่มีความสัมพันธ์กัน ค่าความแข็งที่เพิ่มขึ้นเน้นไปที่ช่วงล่างด้านหน้า ระบบห้ามล้อด้านหน้าเป็นดิสเบรกแบบมีรูระบายความร้อน ส่วนด้านหลังเปลี่ยนมาเป็นแบบดรัมเบรก เพราะทางวิศวกรให้เหตุผลว่าช่วยลดแรงเสียดทาน เพื่อช่วยให้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง และลดมลพิษ ผ่านมาตรฐาน Eco Car Plate สอง ระบบความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือการขับขี่ หนึ่ง ระบบป้องกันการล็อกล้อ สอง ระบบกระจายแรงเบรก สาม ระบบควบคุมเสถียรภาพทรงตัว สี่ สัญญาณไฟฉุกเฉินขณะเบรกกระทันหัน ห้า ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน หก ถุงลมนิรภัย สี่ ตำแหน่ง รุ่น S V และ เอส วี เจ็ด ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง รุ่น อาร์ เอส และ เจ็ด โครงสร้างตัวถังนิรภัย G-Force Control